ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะเชมกับครอบครัว เชมกับครอบครัวนะคะก็มาอยู่ที่ลาสเวกัส airport นะคะ เดี๋ยวเรากำลังจะเดินทางไปที่ sanfrancisco นะคะ เป็นทริปนะสั้นๆนะคะ minivacay นะคะ ในช่วง Labor Day Holiday นะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ตอนนี้บรรยากาศแบบเงียบมากทุกคน เพราะว่าตอนนี้ตี 5กว่าๆนะคะ flight เราแบบ6โมงครึ่งได้เนาะอันนี้ ฮะแล้วค่ะทุกคนนี่เจอแล้วนะคะ Alaska Airlines ถึงแล้วค่ะ ต้องรีบเลยนะคะ นี่ก็เป็นบรรยากาศที่เช็คอินนะคะทุกคน เอาละค่ะทุกคนตอนนี้เราก็มาในโซน check bag แล้วนะคะ เดี๋ยวกลับมาเจอกันค่ะ เอาละค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็เข้ามาด้านในแล้วนะคะ ผ่านที่เช็คกระเป๋าเรียบร้อยแล้วเนาะนี่ เย้ <laughs> บรรยากาศนะคะก็นะ ร้านนะคะก็เริ่มเปิดแล้วนะคะ แต่บางร้านก็ยังปิดอยู่เพราะว่าตอนนี้แบบนะ ยังไม่6โมงเลยนะคะเอาละค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เตรียมที่จะขึ้นไปที่เครื่องบินแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าที่นั่ง first class ของพวกเรานะคะ ครั้งแรกนะ จะเป็นยังไงค่ะ นี่ถึงแล้วค่ะ นี่ที่นั่งของเรา แจดีเป็นยังไงบ้างคะ
Rush มาก
rush มากไม่ได้เดินไม่ได้แวะ
เหนื่อย
ไม่ได้เข้าห้องน้ำอะไรเลยค่ะ รีบมาก
เช้าเช้าไปหน่อย
เออ
Thank you.
เอาละค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราสองคนก็นั่งเรียบร้อยแล้วนะคะ Do you like it? Do you like the seat? Yeah. ก็มีเป็น black tea มาเสิร์ฟนะคะทุกคน ส่วน daddy นะคะก็เป็น coffee เนาะ วันนี้ rush กันมากนะคะ
เหนื่อยมาก
เรานั่งที่front row เลยนะทุกคน ที่เราสะดวกนะคะ ออสตินตื่นเต้นใหญ่
I just want to open up this.
Stay seated and pull down on the oxygen mask to start the flow of oxygen. Place the mask over your nose and mouth and secure the mask with the elastic band. Tighten by pulling on the end. The bag will not inflate, however, oxygen will leak over your head. Push the waist strap to the front and buckle. Tighten by pulling on the end. Just as you leave the aircraft, inflate the mask by pulling down sharply on the red.
เอาละค่ะทุกคนนี่ตอนนี้นะคะแอร์โฮสเตสเขาก็เอา นะคะมีsnack bar นะคะ แล้วก็เป็นพวก juice นะคะ มาเสิร์ฟแล้วนะ สไลด์ไหนคะ Goodbye yeah ส่วนเดี๋ยวนี้นะคะก็เป็นtoasted coconut เหมือนกัน แล้วก็มี coffee
Hello.
เดี๋ยวยังไงเรากลับมาเจอกันนะคะ เมื่อถึงซานฟรานแล้วค่ะ เอาละค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็ land เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ มาถึง sanfrancisco แล้วเนาะก็ปลอดภัยดีนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ว่าทริปนี้เนี่ยเราจะไปทำอะไรเที่ยวที่ไหนกันบ้างนะคะ ฝากติดตามด้วยค่ะ เอาละค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็ลงจากเครื่องเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวจะมีเพื่อนนะคะที่เคยอยู่ซานฟรานด้วยกันนะมารับนะคะ ออสตินเป็นไงบ้างคะ Are you excited?
Yeah. Oh, it's different.
Yeah. <laughs>
Oh.
เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ตอนนี้นะคะมาถึงที่ SFO แล้ว นะคะ ก็เป็นสนามบินที่ใหญ่เนาะในซานฟรานนะคะ คนก็คึกคักเลย เดี๋ยวไปรับกระเป๋าก่อนนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ daddy
ก็แป๊บเดียวนะแต่รอ
รออยู่บนเครื่องนานนะคะ เพราะว่ามาถึง เครื่อง land ก่อนเวลาแบบ 20 นาทีเลยทุกคน นี่ก็เป็นพวก gift shop นะคะนี่ เดี๋ยวตอนนี้นะคะ พวกเราขอไปเข้าห้องน้ำก่อนนะคะทุกคนกินน้ำมาเยอะนะคะบนเครื่องบิน เรามาถึงโซนรับกระเป๋าแล้วเนาะ ก็จะเป็น car seat ของออสตินเนาะ ต้องหาก่อนว่า ของ阿拉สก้าอยู่ตรงนี้หรือเปล่า ตอนนี้นะคะเราก็มารอกระเป๋าอยู่นะ น่าจะยังไม่มานะคะทุกคน บรรยากาศก็เงียบเหงา <laughs> นี่ชายตินเขาก็เอา hoodie มาใส่แล้วนะคะ นี่ นะ เพราะอากาศเริ่มหนาวนะคะ แต่ก็ไม่หนาวมากเนาะเรามาในช่วงอากาศกำลังดีนะคะ 70 กว่า 80 อะไรอย่างนี้เนาะ
สบาย
Mommy.
ก็แบบใส่แค่เสื้อคลุมอะไรอย่างเงี้ยก็โอเคแล้ว มาแล้วค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มารอเพื่อนอยู่นะคะ สวัสดีค่ะ นี่เพื่อนมารับนะคะทุกคน อุ้ยเนี่ย sweet boy ใช่เราอะเอามาเนี่ยอะ เอา say hi หน่อยค่ะ นี่น้องฝนฝนนะคะ แล้วนี่อะไร ดีด้าที่เราเห็นสาวไม่ได้ นี่น้องชายอีกคนนะคะน้องพีท เอาละค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็มาแวะอยู่ในร้านกาแฟนะคะ เดี๋ยวขอเติมพลังกันก่อนนิดนึงนะตอนนี้นะคะ เราก็ได้กาแฟกันเรียบร้อยแล้วเนาะส่วนของเชมนะคะ สั่งเป็น hot chocolate นะคะ นี่ สวยงาม เดี๋ยวต่อจากนี้นะคะ ก็จะไป goldengatebridge กันนะคะ เดี๋ยวพาออสตินนะคะ ไปดูสะพานของที่ซานฟรานนะคะ เดี๋ยวยังไงทุกคนรอติดตามค่ะ เอาละค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเราก็มาที่ จุดไฮไลท์นะคะของที่ sanfrancisco อีกที่หนึ่งนะคะ ก็คือ lombardstreet นะคะนี่ดูจากข้างบนนะคะ ก็จะเห็นว่าถนนแบบซิกแซกลงมาเลยนะ ประมาณนี้นะคะนี่นักท่องเที่ยวแถวนี้ก็จะคึกคักกว่าจุดอื่นนิดนึงนะคะ เอาละค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็มาอยู่ที่ goldengatebridge แล้วนะคะนี่ อันนี้เป็นบรรยากาศนะคะ ด้านโซนด้านล่างนะคะ นี่ชายตีนถ่ายรูปอยู่ เอาละค่ะตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ในโซน Visiting Center แล้วนะคะ ที่ Golden Gate Bridge นะคะ นี่ข้างหลังชะเอมเลย เดี๋ยวตอนนี้นะคะ แก๊งของพวกเราก็กำลังจะเดินไปตรงโซนออฟฟิศเนาะพวกขายของ souvenir อะไรอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวไปดูกันว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างค่ะ เมื่อกี้พวกเราก็แวะถ่ายรูปนะคะ แบบเยอะมากนะคะ เดี๋ยวแปะรูปให้ทุกคนดูเนาะ นี่เลยค่ะทุกคนบรรยากาศดีมากๆนะคะนี่เห็นทะเลเลยนะคะ แล้วก็มีพวกเรือใบต่างๆเนาะ ข้างหลังชะเอม เราอยู่ที่นี่มาหลายปีไม่เคยเดินมาตรงโซนนี้เลยทุกคน นะส่วนใหญ่ ก็ไปโซนแบบใกล้ๆ หรือว่าบางทีบางคนเขาก็ข้ามไปฝั่งนู้นนะคะ นี่เลยค่ะทุกคนนี่ เกาะไกลๆตรงนู้นนะคะ เป็นอัลคาทราสนะคะเนี่ยว่าเป็นคุกเก่าเนาะเดี๋ยวนี้ก็ทำเป็นจุดท่องเที่ยวแล้วนะคะนี่เอาละค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เรากำลังเดินไปนะคะที่ Visiting Center นะคะ เป็นโซนด้านล่างนะ เอาละครับมาแล้วนะคะ เป็นแบบโซนพวก Coffee Shop แล้วก็เป็น Visiting Center นะโหตรงนี้ก็ถ่ายสวยนะทุกคนนี่ นี่นะคะไปดูกันนี่ ด้านหน้าตรงนู้นนะคะ ใกล้พวกสะพานเนาะ นี่เลยค่ะทุกคนบรรยากาศสวยมาก เอาละค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ นี่เราก็มาแวะที่ร้าน Warming Hut นะคะ ก็มีขาย coffee เนาะแล้วก็มี souvenir นะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะ ก็จะเป็นพวก book ต่างๆ นะคะ เราก็มาดูของที่ระลึกนะ เดี๋ยวนี้เราไปไหนเราก็ต้องซื้อ magnet นะคะ
ไหนดี
อย่างนี้นะ ด้านนี้ก็จะเป็นพวกแจ็คเก็ตต่างๆนะคะนี่แล้วก็เป็นพวกของเล่นของเด็กๆเนาะ นี่แล้วก็เป็น backpack นะคะ เป็น flask นี่ สรุปแล้วเอาอันไหนครับติน Which one that you pick? This one? ออสติน pick this one นะคะทุกคนนี่เป็น goldengatebridge San Francisco นะคะ เป็น magnet นะ เอาละค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็มาแวะทานนะคะ มื้อกลางวันกันเนาะที่ร้านเส้นใหญ่นะคะ เป็นร้านเจ้าประจำนะคะ มีพวกก๋วยเตี๋ยวเรือเย็นตาโฟอะไรอย่างนี้เนาะเป็นแบบชามแบบเล็กๆนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะมีหน้าตาอย่างไรบ้างค่ะนี่ ชายตินเป็นยังไงบ้างคะ
อ้าวเชฟมาดี
นี่แก๊งเรานะคะ นี่ของเชมาแล้วนะคะ นี่เย็นตาโฟนะไม่เผ็ดนะคะ แล้วก่อนหน้านี้ก็มีสั่งก๋วยเตี๋ยวเรือหมูก๋วยเตี๋ยวเรือเนื้อ แล้วก็เย็นตาโฟนี้เผ็ด แล้วก็มีต้มยำนะคะ นี่ ส่วนของน้องๆก็ทานกันจะเสร็จแล้วเชมลืมถ่าย เดี๋ยวยังไงขอทานกันนะคะ นี่ ชามนี้เป็นแบบว่ามินินะทุกคนประมาณ5เหรียญ50นะคะ แล้วก็มีสั่งน้ำมะพร้าว เป็นน้ำมะพร้าวถุงนะ แต่แบบมันหวานๆอร่อยดีค่ะ เอาละค่ะทุกคนตอนนี้นะคะชะเอมก็เข้ามาที่ Jewelry Center แล้วนะคะ เมื่อก่อนเนี่ยจะเป็น private นะคะ จะต้องเป็นคนที่มี license เท่านั้นเนาะที่จะ เข้ามาได้นะคะ แต่ตอนนี้เขาก็เปิดเป็น public แล้วนะคะ ร้านที่เราจะมาในวันนี้นะคะ ก็เป็นร้าน Deco Jewelry นะคะ
อ๋อเนี่ยสีเราสีแดงไปด้านนี้ไปด้านนี้
นี่เลยครับ นี่เราจะไปทางด้านนี้นะคะ
สีแดงนะ
เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ว่า มีแหวนอะไรน่าสนใจบ้าง นี่ ร้านจะอยู่สุดทางเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูกัน นี่เขาก็มี หลากหลายร้านเนาะ
แต่ก่อนนะ
นี่ แล้วก็มีร้าน พวกบูติกเล็กๆน้อยๆนี่เป็นร้านนี้นะคะ นี่ ร้านแหวนเดี๋ยวยังไงเชมขอไปดูแหวนกันนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันค่ะ นี่ก็เป็นบรรยากาศที่ร้านนะคะทุกคนโหคนคึกคักมากค่ะค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็นะได้ที่นั่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวรอพนักงานนะคะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเขาเอาพวกแหวนต่างๆตุ้มหูสร้อยคออะไรอย่างเงี้ยไป clean ให้นะคะฟรีเนาะแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาดูนะคะเป็น wedding band นะคะ เป็น birthday gift นะคะ จากคุณสามีนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้นะคะเราจะได้แหวนวงไหนนะคะรอติดตามเลยค่ะ
2 hours later.
เอาละค่ะทุกคนก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ โอ้โห ใช้เวลาเกือบ 3 ชั่วโมงนะคะทุกคนนะคะ ก็นะ เดี๋ยวต้องรอนะคะ เพราะว่าเขาต้องresize เนาะให้เป็นไซส์ของชะเอมนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าเดี๋ยวจะถ่ายรูปให้ทุกคนดูนะ ว่าเป็นยังไงนะคะ อยากจะได้wedding band นะคะมา matching นะกับ engagement ring นะคะเอาละค่ะ เดี๋ยววันนี้ไปทำอะไรกันต่อรอติดตามค่ะ เอาละค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็มาถึงที่โรงแรมแล้วนะคะ เดี๋ยวรอเช็คกระเป๋าก่อนเนาะเพราะว่าเรามาค่อนข้างจะ early นะคะ นี่ ส่วนคนนี้ก็ตื่นเต้นมาก เอาละค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็เช็คอินที่โรงแรมเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเชมจะพาทุกคนนะคะมา hotel room tour นะคะ มาดูกันว่าห้องที่เราพักในวันนี้จะเป็นยังไงค่ะ ตามมาเลยค่ะ นี่เข้ามาโซนแรกนะคะ ก็จะเจอน้าพีทนะคะ ไม่ใช่ไม่ใช่โซนนี้นะคะก็จะเป็นโซนแบบว่านั่งเล่นอะไรอย่างนี้เนาะแบบชิลๆนะคะ นี่มีทีวี แล้วก็มีโต๊ะนะคะแบบทำงานก็ได้หรือว่าแบบ
Another one.
เอาอาหารมาทานนะคะ
You need soap?
มาโซนตรงนี้นะคะก็จะเป็นพวกcoffee bar เนาะก็มีนี่ ตู้เย็นมีไมโครเวฟนะคะ นี่มีแบบนะเครื่องทำ กาแฟต่างๆ
Our soap and we did our soap.
ถัด มานะคะนี่ก็จะเป็นโซนพวกห้องนอนแล้วเนาะเป็นแบบ bedroom ก็จะมี
And wash your hands like this.
นี่มีที่ล้างมือเนาะแล้วก็มีทีวีอีกเครื่องหนึ่งค่ะทุกคนโหดูกันแบบจุกๆไปเลยเนาะนี่
Yeah. You got this for that hair.
แล้วก็จะเป็นโซนหน้าต่างนะคะ ห้องที่เชมพักในวันนี้ก็จะเป็นห้อง612 เนาะนี่ก็เป็นโซนเตียงนอนนะคะ king bed เนาะ ถัดมาอีกหน่อยก็จะเป็นโซนห้องน้ำนะคะ ก็จะเป็น shower box แบบนี้เนาะแล้วก็มีโซนที่ล้างมืออะไรอย่างเงี้ยนะ ก็สะอาด modern นะคะ นี่ แล้วตรงนี้นะคะก็จะมีแบบ closet เล็กๆนะ แบบไว้เก็บเสื้อผ้า มีเตารีดอะไรต่างๆนะ คะถือว่า
Don't need a jacket. I don't need a jacket.
perfect เลยค่ะ
I don't need a
เอาละค่ะทุกคนตอนนี้นะคะก็มาถึงมื้อเย็นนะคะของพวกเราแล้วเนาะเราก็มาอยู่ที่ร้านชาบูนะคะ ชื่อว่าร้านอะไรเนี่ย Supreme Pot นะ เดี๋ยวตามเข้าไปดูกันเลยค่ะ ร้านนี้นะคะเขาก็จะมีแยกแบบชาบู pot นะ เป็นของใครของมันเนาะเดี๋ยวมาดูกันบรรยากาศร้านเอาละค่ะนี่ก็จะเป็นนี่โต๊ะของพวกเรานะคะนี่เขาก็จะแยกเป็น pot ๆนะคะ แบบเป็น all you can eat นะคะ ก็ผู้ใหญ่ก็ 30 เหรียญของเด็กก็จะครึ่งราคานะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่ามีอะไรน่าทานบ้างค่ะ มาแล้วค่ะทุกคน นี่นะคะ น้ำซุปเขาก็มีให้เลือกนะคะ เชมเลือกเป็นมิโซะซุปนะคะ กับซึกิยากินี่
โอเคได้อยู่
ก่อนเลยนี่อะไร
ไอ้พวกนี้เป็นทองหมดเลย
นี่ค่ะทุกคนแล้วเขาก็จะมีโซนเนาะให้มาตักพวกเครื่องเคียงนะคะ อ๋อ นี่แล้วมีผลไม้เล็กน้อย แล้วก็จะเป็นพวกน้ำซอสต่างๆเนาะ ตอนนี้เราก็ทานอาหารเสร็จเรียบร้อยนะคะ แล้วก็มาแวะ Target นะคะ ซื้อของเล็กน้อย เอาละค่ะทุกคน วันนี้ก็คงจะจบลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ ก็ใครชื่นชอบคลิปวิดีโอในวันนี้ของชะเอมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ ส่วนเพื่อนใหม่ก็ฝากกด subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราสองคนด้วยนะไม่หันมาเลยนะคะ แล้วก็ใครมีคอมเมนต์อะไรก็ leave comment ไว้ที่ข้างล่างนี้ได้ค่ะยังไงวันนี้ชะเอมขอตัวลาไปก่อนแล้วเนาะ บ๊ายบาย love you.
Bye bye, love you.